เอาล่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม DRAGON BALL LEGENDS เช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับสุดยอดทีม meta นะครับที่กดเจอกันบ่อยๆนะเราก็เกิดความสงสัยนะครับว่าเอมันเก่งอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ก็เลยลองจัดแล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับปรากฏว่าไอ้ชี้ยอย่างชอบนะครับเป็นทีม anti Rising Rush แบบสมบูรณ์แบบนะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือหน้าตาทีมของเราในวันนี้นะผมจะหยิบทีมนี้ไปเล่นให้ดูนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเล่นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่า มัน มันแบบมัน anti Rising Rush ยังไงนะครับผมแอบตัวที่กดไปเล่นมันก็เด็ดทุกตัวแหละนะครับแต่ที่เด็ดสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นโกคูฟิเซอร์ครับ <laughs> นะครับไอหมอนี่นะครับณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอ่าหมด boost พี วี พี ไปแล้วเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการปรับเพิ่มความสามารถเข้ามานะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวอะไรนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูสักหน่อยแล้วกันว่ามันเพิ่มอะไรนะครับความสามารถเต็มๆคุณผู้ชมต้องไปดูจากคลิปรีวิวคลิปเก่าผมแล้วก็อยากดูความสามารถเพิ่มเติมก็มาดูคลิปนี้เอากันละกันเนาะโอเคตามนี้นะฮะที่เพิ่มเข้ามานะครับอของโกคูรู้สึกจะเพิ่ม art card นะครับผมมาเพิ่มการ์ดเขียวของโกคูนะครับโกคูเนี่ยเวลาใช้การ์ดเขียวเนี่ยจะมีการสุ่มจั่วการ์ดมาให้หนึ่งใบนะครับผมทำงานสองทีนะฮะอ่า patch เก่าไม่มีนะครับก่อนปรับไม่มีนะฮะ แล้วก็การเพิ่มการ์ด draw speed เนี่ย patch เก่ารู้สึกจะเพิ่มห้าวินะครับ patch นี้เขาเพิ่มสิบวินะครับถือว่าค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ อีกอันนึงก็น่าจะเป็น Switch Ability มั้งของโกคูนะฮะเวลาเขาสลับโกคูไปเป็นฟรีเซอร์นะครับผมฟรีเซอร์เขาจะมี re-gauge มาเจ็ดสิบนะ patch เก่าไม่มีนะครับ patch เก่าเอาโกคูสลับเป็นฟรีเซอร์ปุ๊บก็ปกติทั่วไปมีการ cover cancel ไม่ได้สิบวิแค่นั้นนะครับแต่ patch นี้เนี่ยโกคู tag เป็นฟรีเซอร์ปุ๊บนะครับ re-gauge หลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับได้เรื่อยๆด้วยนะครับแหม Switch Ability ของฟรีเซอร์รู้สึกว่าถ้าเกิด tag กลับมาเป็นโกคูเนี่ยนะครับผมจะมีการจั่ว stride ใช่ไหมอ่าเป็นใบถัดไปมาให้นะครับอันนี้ดีมากแล้วก็มีการเพิ่ม stride มาให้ด้วยนะครับเมื่อกี้แจ้งเตือนอะไรขออภัยนะ <laughs> ลืมปิดลืมปิดรู้สึกจะมีแค่นี้ครับทางฝั่ง ability แล้วก็ art card art card ฟรีเซอร์น่าจะปกตินะอืม อ่านี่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 นะครับอยู่ในอ่า unique ability นะครับผมความสามารถนี้ก็คือถ้าเกิดโกคูหรือว่าฟรีเซอร์เนี่ยเขา standby เป็นใครก็ได้ครับเราจะ tag เป็นใครอยู่ก็ได้นะจะเป็นโกคูเป็นฟรีเซอร์ก็ทำงานเหมือนกันนะครับเวลาเรา standby แล้วศัตรูเขามีการ activate Rising Rush มาเนี่ยนะครับผมตัวละครนี้จะได้รับการลดเวลาสลับตัว เจ็ด วินาทีนะครับรวมถึง cancel enemy buff effect ศัตรูได้นะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ยังทำงานด้วยนะครับถ้าเกิดตัวละครตัวนี้มันตายก่อนนะครับโอ้อันนี้ดีมากนะฮะก็อันนี้เผื่อใครไม่ได้ตาม meta หรือไม่ได้รู้ความสามารถอะไรลึกๆมากนะครับก็คือ ตัวโกคูฟรีเซอร์เนี่ยเขาจะมี unique gauge ที่สามารถแบบว่า counter Rising Rush ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมครับแอบแล้วก็ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเขารัดมาแล้วมีการ cover change อะไรเงี้ยแล้วเราสลับโกฟีดลงมารับเนี่ยไอ unique gauge มันจะไม่ทำงานไงไอการ cancel buff effect ตรงนี้ครับมันจะ cancel พวกไอ้ buff การ cover change ทิ้งได้ครับทำให้ unique gauge ของโกคูฟรีเซอร์มันทำงานได้นั่นเองนะครับรวมถึงรวมถึงไอ้พวกเบจิโต้บลูโกจิต้าบลูที่มี buff ในการฆ่าดูแลนครับก็จะโดนยกเลิกไปจากความสามารถตรงนี้เนี่ยอันนี้คือแจ่มมากนะฮะโอ้อย่างดีนะครับมันเลยทำให้ทีมที่ผมจัดมาในวันนี้เนี่ยมัน anti Rising Rush แบบสุดๆไปเลยนะมันจะไป combo กับ ไอ้ทั้งตัวนี้นะครับที่มี endurance นะครับแต่ว่าเวลาไปเจอเบจิโต้บูโกจิต้าบูเงี้ยเขารัดใส่มาก็จะตายเพราะไม่ได้ใช้ endurance ใช่ไหมแต่ถ้าอยู่กับโกคูฟรีเซอร์แล้วมันรับรับอยู่อยู่ดีฝั่งนู้นแม่งรัดมาอะไรเงี้ยเด้งรัดมาเงี้ยมึงโดน cancel buff ค่า endurance ไปทั้งผมได้ใช้ endurance แน่นอนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งที่ cancel ไม่ใช่ cancel ทุย anti ลิงซันได้ในทีมก็จะเป็นเบจิโต้ตัวนี้แหละครับเบจิโต้บูเนี่ยเข้าสนามมามีล็อกรัดห้าวิกดกัดเขียวมีล็อกรัดอีกห้าวิ <laughs> โคตร anti นะครับอ่า unique gauge ของโกคูฟรีเซอร์ก็แบบว่าแบบว่าเขาเรียกไงปัดปัดอะไรงัดทิ้งได้ครับแต่ผมค่อนข้างชอบทีมนี้นะแบบที่แบบ anti แรงงัดอะแบบมึงห้ามกดอะไรเวลาเจอกูมึงห้ามกดอะไรแบบนี้ผมชอบมากเลย อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายครับในความสามารถ Unique Ability ของโกคูฟรีเซอร์ที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็คือเวลาโกคูหรือว่าฟรีเซอร์เนี่ยเรา tag เป็นใครก็ได้นะอันนี้อยู่ในสนามนะครับแล้วก็ศัตรูเขามีการกดการ์ดฟ้ามานะฮะโกคูฟรีเซอร์เขาจะมีโล่กันสีตอนโดนตีมาให้ห้าวินาทีนะครับทำงานสามครั้งนะแล้วก็ล้างได้นะครับอ่าลบ debuff แล้วก็สถานะผิดปกติออกได้นะครับรวมถึงลดระยะเวลาในการสลับตัวของทั้งทีมลงห้าวิด้วยนะครับโอ้โหอันนี้ยังดีเลยนะคือเราจะเลือกได้ครับว่าแบบว่าเราจะให้โกคูฟรีเซอร์โดนดีไหมหรือจะให้คนอื่นในทีมโดนโดนแทนอะไรแบบนี้ครับ ก็หลังจากปรับมาครับเทียบกับความสามารถในคลิปก่อนนี้ก็คือ คนละโลกกันแหละคืออันเก่าผมว่ามันก็เก่งมากแล้วนะคือมี unique gauge ที่แม่งรับอะไรซึ่งนัดได้เล่นดีๆมันก็รับได้อยู่แล้วอะ <laughs> แล้วมึงปรับมาแบบนี้คือแบบโอ้ยโคตรเก่ง combo กับทีมนี้อย่างเวอร์เลยนะครับมี โกคูฟรีเซอร์ใช่ไหมอ่ะที่มันมี unique gauge ไว้รับแบบว่าปัดอะไรทิ้งทิ้งได้ครับเบจิโต้บูก็ล็อกรัดได้ห้ามใช้นะเวลาเจอหน้ากันอะไรอย่างนี้ทั้งก็ได้ใช้ดูแลแน่ๆนะครับเพราะว่าเรามีโกคูฟรีเซอร์ที่ standby อยู่นะเวลาศัตรูกด Rising Rush มาก็จะโดน cancel ไอ้ buff ที่มันแบบว่าค่าดูแลได้นะมันอาจจะยกเว้นตอนเราไปเจอสิบเจ็ด สิบแปดหรือว่าไปเจอโกคูแบ็ก แอล แอล อะไรพวกนี้ครับหรือจะเป็นฟรีเซอร์เหลือง แอล แอล ที่มันเป็นใครนะมันจะยกเว้นแค่ตรงนั้นนะแต่ว่าผมไม่ค่อยกดเจออ่ะผมจะเจอแต่เนี่ยไม่เบจิโต้บูโกจิต้าบูเนี่ยจะเจอบ่อยกว่านะครับมันเลยทำให้ทีมนี้มีประสิทธิภาพสุดๆไปเลยนะและนี่ก็คือหน้าตาทีมนะครับ Equipment แล้วก็ความสามารถต่างๆก็อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับคุณผู้ชมสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์แล้วกันนะถ้าผมเห็นแล้วก็ผมสามารถตอบได้เดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้กันละกันนะครับ YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคอมเมนต์ช่องผมไม่รู้เป็นไรเหมือนกันผมไม่ค่อยเห็นว่าช่วงนี้ ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเอาทีม No อาร์ ของผมเนี่ยไปเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันจะ No อาร์ จริงหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคไปทั้งเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาครับเกมแรกเจอกับทีมใกล้ๆกันครับเป็น Go Feed Future ครับผมแอบวกกับ Future Future Team อ้าวแม่งมาถึงกูตัวกาเขียวก่อนเลย <laughs> โอเค มาลองดูกันครับว่าชื่อทีม No อาร์ ผมจะโดน อาร์ ไหมฮะ คลิปนี้ มาดูกัน แล้วก็ตีไปก่อนครับ แต่ก็ไม่ต้องรีบไปเปลี่ยนมากนะ ลองดู damage อะ โอ้โหมาเปลี่ยนตอนเขา cover มาแล้วนะครับไม่ใช่ cover เฮ้ยเขาสวิตช์มาแล้วมีการ cover เออ เขาตีต่อไปฮะ โอเคแล้วก็ทางมาแล้วครับเอา unique gauge ทางผมก็ใช้ได้แล้วเนี่ยก็อืดอยู่นะ โอ้โหมีการฟ้าซ้อนอีกใบหนึ่งครับ สวยครับ ถือว่าสวยมาก โอเคเราก็ต้องเป็นคนเปิด combo ครับเกมนี้เขาน่าจะไม่เปิดนะดูจากทรงแล้วเห็นไหม เขาจะรอสวนนะครับ ลาครับ แถบครับโอเคได้ combo แล้ว โอ้โคเบจิโต้สวยจัด เนี่ยถ้าจะใช้บาร์นะเรา โอ้โหมี รีเกตไปแล้วผมใช้ไปแล้วด้วยว่าลืม สลับเป็นฟีเซอร์ฮะ โอเคเราต้องค่อยๆอ่านเกมไปก่อนครับใจเย็น อ่าโอเคแล้วก็ cover แล้วครับ <laughs> มันก็ยังกด Rising Rush อยู่นะครับผมค่อนข้างชอบทีมนี้ครับคือเราจะคือเราจะโดนแบบคือโดนจบยากอะ โดนจบยากแน่ๆนะครับ เพราะว่าเรามีตัวละครสุดขี้โกง <laughs> ใช้คำว่าสุดขี้โกงเลยก็ได้นะครับ สลับเป็นโกคูแบ็กมาฝั่งนู้น อ่ะต้องสวนแล้วฮะ ไม่มีเวลาละไม่มีเวลามาเจ็บปวด เออโอเค อ่ะสวยครับ อ่ะสวยกว่าครับ <laughs> รีบเคลียร์โกคูแบ็กออกครับเพราะว่าทางเราไม่ค่อยชอบนะ หาจังหวะสวนอยู่ตัวนี้ เห็นไหมครับคือ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับทีมนี้แล้วอ่ะผมเล่นแล้วผมค่อนข้างชอบอ่ะคือผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบโดนรัดอ่ะแต่ผมชอบรัดใส่เขาเข้าใจปะเออนี่แหละความแฟร์ที่ <laughs> ความแฟร์ที่ผมโหยหาโอเคซ้ายไป mid lane ไม่ติดครับรอสักหน่อยหลบสวยฮะ ยาวๆครับผมมีการ cover ตรงนี้ตีได้ เนี่ยเกมเปลี่ยนเลยครับคือเรารัดได้ด้วยนะครับแต่ต้องรอนิดนึงนะรอสักนิดนึง โอเค อีกที ตีไปเออนั่นแหละ <laughs> ไอ้น้องเลือดที่เกือบเต็มด้วยดูดิทุเรศอ่ะทุเรศจริง อ้าวเขาสไตล์มาอย่างนี้สวยมากครับ ให้เขาตีต่อไปฮะสนใจกดไลค์ทิ้งอะไรสักครั้งหนึ่งไหมนายเรามี cancel buff แล้วก็เอาทางลับได้นะครับ อยากตีให้เขาตีไปก่อนครับ
失礼しますよ。
อ่ะ ต้องใช้การละต้องใช้การ ultimate ละ จริงๆเวลาโกคูกับฟิเซอร์มันโดนเนี่ยมันนี่ด้วยนะครับมันลดเวลาสลับตัวลบ อ้าวเรียบร้อยดิอุ้ยเขาแถบสวย กูรัดเลยไงประเด็นน่ะกูรัดเลยไง รัดเลยไง อย่ากดออกเลย
本来なら私一人でも十分なんですがね。
そりゃオラのセリフだぜ、フリーザ。
เกมที่สองครับเจอเป็นทีมฟิวเจอร์แบบแท้ๆนะครับอ่าเขาไม่มีบวกโกฟิตแบบเราเนี่ยแต่เรามีสุดยอดความขี้โกงอ้าวจะสไตล์อ่ะได้ดิเพื่อน
我が怒りはこの力、
ฮึบโอ้โห
お前も味わってみたいの。
โอ้โหจานกดอย่างนี้ก็ตายดิ <laughs> โดนนี่ครับเนี่ยเขาเลือกใช้บลัสมาก่อนเนี่ย ดอก combo ครับ สวยฮะเรามีโกคูป๊อปใหม่กดกัดเขียวแล้วเด้งการ์ดได้เป็นไง ล็อกตัวครับใช้ไปก่อนสองใบครับล็อกตัวสามวีใช้ได้สองใบ โอเคแล้วก็สลับเป็นฟิเตอร์นะรีเกตหลบได้ครับแล้วก็มีการ cover chain ครับไง ย่างเก่ง อ่ะแล้วก็ตีไปก่อนครับ โอเคเขาใครเต็มแล้วเราให้กดการ์ดฟ้าเนาะเอาคุ้มเลย
許しませんよ。
แล้วก็เดี๋ยวมีชิ สวิตช์โอ้พีวีสวยครับ ตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวตีอย่างเดียว เรารัดได้แต่เขารัดไม่ได้นะเพราะว่าเราเขาไม่มีไอ้นี่นะเขาไม่มีไอ้เขาเรียกอะไร ไม่มีโกฟีดแบบเราเนี่ย เนี่ยโกฟีดมันช่วยได้เยอะมากใครที่สุ่มไม่ได้ก็นะฮะรอตู้มือเรือแล้วก็หาที่เก็บไว้ซะ พีวีอีกแล้ว บอกเลยว่าชีเน่ <laughs> ตายจ้ะ ตายจ้ะ ต้องตายแล้ว อือ อือ เออเอาเว้ยตายเว้ย
また
โอเคเอาแล้วก็บอลมาก่อนนะครับ ไม่ดีครับต้องสวิตช์ออกเลยอ้าวเกตติด cover
オラにゃ
ชึบ
かね
ชึบ เอ๊ะทำไมคนนี้เล่นแปลกๆผมคิดเองหรือเปล่า ผมเจอผมว่าผมเจอจุดเสียของทีมของผมแล้วอ้าวออกไปแล้วอะไรวะ
やっぱ強えな、フリーザ。
当然です。また敵としてお相手して。
โอเคครับรอบนี้เราเจอ
おめえだけは許さね
ก๊อตชินะครับเปิดก่อนโอ้โหแย่เลยโดนพีวี
え。
<laughs> เออ
あとは任
ผมเล่นไปเล่นมาผมเริ่มไปเจอจุดเสียของทีมนี้แหละ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีท้ายคลิปครับเอาว่าตอนนี้เล่นก่อนนะแคปได้ไหมเนี่ยโอ้โหผมไปปัดหลบซะก่อนแย่เลยนะฮะ เอ้าแล้ว drop ทำมัน drop ทำไมอ่ะ นาย drop ปลื้อ โอเค ต้องเปิดแบบมีสติโอเคเปิดแบบมีสติ เอารีเลือดก่อนครับแป๊บนึง
力を貸してやる。
โอเค ปึ๊บ โอ้ยขี่ไม่พอ โอ้ยมีรีเกตไม่ โดนรีเกตเฮ้ยก็พูดโดนลดเกตสิ <laughs> ตีไม่ได้มันมาเป็นทาง <laughs> เฮ้ยกดคืนนะกดคืนนะตอม โดนโดนโดนมั่ง <laughs> โดนมั่ง ยังไม่ได้ใช้ ลดเกต
もう出番で敗北を味わうことになるでしょう。
โอ้เรารับได้นะเนี่ย อ่าเขาไม่มีมาแอนตี้อะไรแบบเรานะครับ
任せろ。
โกคูตีไปก่อน ฮิวเลือดนะผมใส่อุปกรณ์ที่เพิ่มฮิวเลือดมาด้วยนะครับถึงมันจะไม่แรงมากแต่ก็ช่วยได้เยอะ
覚悟しろ。上がってろ。
แต่ไงผมก็เจอจุดบอดทีมผมอยู่ดีอ่ะ โหมันเป็นมันก็ใหญ่อยู่นะผมว่ามันก็ใหญ่หลวงอยู่นะ
無駄だ。
โอเค โหยังหลบได้อีก
よっ。
<laughs> อะไร อะไรคุณผม anti แต่คุณ anti ผมไม่ได้ <laughs> โคตรทุเรศเอาแบตเลยยี่สิบกู อืม เออตาย เออ เรามี buff ค่ายดูแลนะครับขอเราไปเป็น cancel ได้นะเขาแต่เขาไม่มีโกคูฟิเตอร์ก็สบายครับเราก็รับได้ชิวๆ โหเราดูเอาเปรียบไหม <laughs> ทีมผมโคตรดูเอาเปรียบเขาเลยอะ <laughs> เฮ้ยความเท่าเทียมไม่อะไรกัน โอเคครับก็ ใช้เลย การ์ดเบสเนี่ยครับมาดูว่าคนนี้จะกดออยอีกไหมนะ แต่ทีมมันทุเรศจริงอะผมว่าอืม แต่ผมก็ชอบเล่นนะคือผมเป็นคนที่ anti อะไรทั้งนั้นอยู่แล้วด้วยนะครับโหเข้าทางเลยเข้าทาง <laughs> เข้าทางผมเลย ตายไปเนี่ย เล่นแบบไม่ต้องคิดมากนะครับโอ้ตายด้วยว่ะเชี่ย
あとは任せろ。
อู้
よっ。
อ่ะ แถบทันครับโอเคก็ปิดงาน
変わってくれ。
เฮ้ยเฮ้ย
覚悟しろ。
โอ้โห เกินปุยมุ้ย โอ้โหเป็นส่วนกันอย่างนี้เลยอ่ะ เขามีไม้ตายก้อนหีบเนี่ย โอ้โหแล้วไปเดียวตายด้วยไงประเด็นน่ะโอเคไปนะครับเรารีบจบเกมดีกว่า อ้าวเขามีเกตหลบอ่ะคุณผู้ชม ลักษณะจะแย่นะครับ <laughs> แต่เอาส่วนผมไม่ได้ยังไงก็สวนไม่ได้ครับอืมมันโดนสวนยากจริงๆอ่ะ
覚悟しな。
อ่ะเอาเลยครับเต็มที่ <laughs> จริงๆมันสวนไม่ได้เชื่อผมดิก็ที่ผมกดแบบไม่คิดอะไรเลยเพราะมันสวนไม่ได้จริงๆครับยังไงมันก็ไม่มีทางสวนไอ้ทีมบ้าๆนี้ได้มันต้องทีมเดียวกันแล้วมาเจอกันอ่ะแล้วก็แบบมันต้องแบบช่องว่างจริงๆเว้ยมันต้องมีช่องว่างจริงคนเล่นมันต้องเอ๋อในต้นเกมถึงจะโดนอ่ะ
みんなの力を
มันไม่มีทางครับคุณผู้ชมครับมาลาก่อนเห็นไหม
俺に貸してくれ。助け合って生きる。
<laughs> สวนยาก
それが俺たち人間だ。
เกมที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับลืมนับ ตอนนี้เจอเป็นฟิวชั่นซาย่าอะไรอย่างงี้ครับแหม
限界を超えたっちゅうにワクワクしてきた。
อ้าวเอาเฮียบีวีเฉย what โอเคครับก็เอาไปจิโต้มาตีฮะ เฮ้ยผมเล่นทีมที่ผมไม่ต้องคิดอะไรเลยเนี่ย จริงๆนะกดกดไปแต่มันก็ชนะไอ้เฮียถ้ามันถ้ามันเจอทีมเดียวกันแล้วแบบดาวเยอะกว่าสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเราเราจะเล่นลำบากครับอันนั้นเราต้องดึงประสิทธิภาพการเล่นของเราออกมาสักหน่อยเนี่ย เราต้องมีการอ่านเกมอะไรแบบนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมาครับ นับวันเกมแม่งยิ่งแบบ <laughs> ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆกับ DRAGON BALL LEGENDS แล้วนะแต่มันก็คือเกมที่ผมรักครับเพราะงั้นผมไม่คิดอะไรทั้งนั้นนะเล่นไป เล่นไปแล้วก็เลิกบ่น เฮ้ยทำไมมันแข็งจังวะ เรามี ของขวัญให้นาย ปับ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 โอ้ติดไอ้นี่ดิเลือดไหลเอ้โล่หมด ไปไปอุ้ย เอ้า ยังไงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนรถเกตโอเค ไม่เป็นไรฮะผมมีตัวรับเวจิโตบูอยู่แล้วนี่ <laughs> ตอบตาย เกตเต็มเราจะตัดคีเขานะครับไอยูนิเกตของทางนี้เวลามันเต็มมันตัดคีได้นะ ก็เพิ่ม damage ให้ตัวเขาเองด้วยนะครับดีมาก ลองเอาไปหาเล่นกันดูฮะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นแบบผมนะครับแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยก็ทีมนี้เลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะไงเกตเต็มก็มีเล่นเด้งเพิ่ม damage ล้างได้ครับ แล้วก็ตัดคีเขานะ เฮ้ยโดนหลบปะเนี่ย อ่าแย่เลย สนใจรัดไลท์ซิงรัดไหมนาย อ่าเราตัดการเขาก่อนครับ ลดคงลดคีก็ว่านไป โอ้ยแม้เวลาเขาใช้การ์ดฟ้านะครับการ ultimate แล้วพวกนี้ก็นับเหมือนกันนะครับมันลดเวลาสลับตัวให้นะห้าวิ ล้างได้ด้วยนะครับ อ้าวพุ่งมาก็โดนดิ โอเค ปึ๊บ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 เรียบร้อย <laughs> ตายไปโอเค เรามีการ์ดฟ้านะครับก็จ่ายเลย อุ้ยตายเนี่ย อู้ใบเดียว วันฮิตอ้าวอ้าว จี จี เลยอย่างงี้ อู้แรงมาก โอเคออกอีกแล้ว
おめえが仲間でよかったぜ。
<laughs> ออกอีกแล้ว
これっきりです。二度はありませんよ。
โอเครอบนี้เรามาเจอกับ Android ครับทีม
フリーザ、あれあれあれ。
ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะทีมแบบนี้ สวยครับ สวยเลย อ่ะ ยังไงทีมนี้มันต่อให้มันแบบโอเวอร์แค่ไหนก็มีจุดอ่อนครับ เล่นแบบหลุดๆไม่ได้คือคุณต้องเกมขาดจริงอ่ะคุณถึงจะปล่อยแบบมันหลุดอ่ะเข้าใจปะปล่อยแบบกดการ์ดแบบมั่วๆไปเลยก็ได้ก็ชนะเลยอย่างเกมก่อนนั้นเนี่ยเออมันต้องเกมขาดจริงๆนะครับถึงจะกดแบบนั้นได้ ยังไงทีมนี้ก็มีจุดอ่อนอยู่ดีครับผมว่าผมเจอแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยวค่อยพูดอีกทีท้ายคลิปเออเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมบอก เอาเดี๋ยวก็ตีไปก่อนนะจริงๆเราเอาไอเกตให้เขาออกเลยก็ได้นะมันสามครั้งใช่ไหม ให้เขาออกไปเลยก็ได้ อ่ะฮะ โอ้ได้ตัวเขาปากีครับเต็มทางเลย โอ้เก้าเก้าแปด มาแล้ว comeback ไอ้นาง ปับปับ โอ้โหตีแรงยังวะ เกิดอะไรขึ้นทำไมตีแรงจัง การไม่จั่วแล้วครับร้อยห้าสิบปีแล้วนะ โอ้สวยจัด ก็เล่นตัวนี้แหละ <laughs> ไม่เปลี่ยนหรอกเปลี่ยนทำไม อืม
チェンジ。
อุ้ยเขาแทบอ่ะ เดี๋ยวเพิ่ม unique gauge ก่อนนะแป๊บนึง
俺が守ってみせる。
มันจะท้ายเกมแล้ว ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยกับทั้งเนี่ย
逃がすか。
ลบ
私が出て
อ้าว โหเกือบได้ delay ไปหน่อย โอ้โห จานกดนี้ก็โดนนี่ครับ รออะไรอ่ะ <laughs> โดนแล้ว อืม แรงด้วย โอเคเรา anti เล่นก่อนเลยครับ ล็อกห้าวิ แล้วก็การ์ดฟ้าไป เรียกเป็นสิบเจ็ดมารับนะฮะ อาจจะต้องแดดไปหา combo นะตรงนี้ เฮ้ยสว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 ยเฮ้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 ยเชี่ยหมาบ้านกูเฮา <laughs> ตกใจ <laughs> เฮ้ย ไม่รู้เสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะถ้าเข้าไมค์ก็สีสันแล้วกันเนาะคงไม่คิดมากนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคตีไปครับ มีการ cover นะนี่แล้วก็ใช้ blast แล้วกัน อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะสวยครับ สิ่งที่ผมต้องการ โอ้ยังกดการ์ดฟ้าขาดอีกใบหนึ่งเหรอเนี่ยแม่โดนตัด damage การ์ด damage ไปเยอะนะเนี่ย เจ็ดนี่ก็เก่งอยู่นะเนี่ย เอาเหลืองมันปวดมากกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไอ้สิบเจ็ด เอ็ม วี พี เนี่ยเพราะมันปวดฮะมันตัด damage ค่อนข้างเยอะเลยครับที่จริงมันควรตายแล้วนะไอเซล <laughs> โดนตัด damage ไป โอ้ยการ์ดเขียวสวยแล้วรัดปะเนี่ย เขารัดได้นะแต่ไม่อะ อัดการ์ดก่อนโอเค แล้วก็สับเป็นทางอีกรอบหนึ่งอ่าแต่ยังใช้ unique gauge ได้อยู่นะครับ ดูเขาไม่เอาด้วยอ่ะดูดิโหโคตรเป็นอ่ะ ได้แฮกเคิลครับตรงนี้ ผมใช้เลยแล้วกันครับไม่รอละ
この一撃に
เพิ่มเลือดขึ้นมาครับแล้วก็ใช้การ์ด damage เรารัดได้นะเนี่ยถ้าเราสลับเป็นเบจิโต้มาเนี่ยครับแต่ต้องรอจังหวะสักนิดนึง โอเคเปิดไปเลยครับกดดันเขา อ่าเนี่ยแหละช่องนี้แหละ ช่องว่าง เลือกเป็นเซลล์มารับนะครับผมก็จะใช้สไตล์แล้วกันเอาลงไปวัดฮะ ดูว่าจะโดนเดาได้ไหมถ้าเดาได้นี่ก็เกมพลิกอยู่นะ โอเคไม่เดาไม่ได้ครับ เอ๊ะเราโดนล็อกอะไรบ้างถ้าเกิดไอเซลล์ตัวนี้ตายผมจำไม่ได้ละ น่าจะโดนล็อกหลายอย่างครับต้องระวังเขาเปิดด้วย โอเคครับ โดนล็อกอะไรบ้างไหนดูดิ ผมเสียวแม่งพังการ์ดว่ะถ้าโดนแฮกเคิลมานี่ฟรีผมต้องเสียเกตหลบเลยเนี่ย ถ้าเสียเกตหลบต้อง tap เอาครับเดี๋ยวนะ นั่นไงจริงด้วย อ่ะ โอเคยื้อยื้อโอเค สวย ตึงจัดตึงจัด เกือบแย่อยู่ดิโอเค ลาดไป เขาปล่อยตายนะครับนี่เราต้องรีบกดดันเขานะ โอเค จี จี ครับผม bye bye bro
やるじゃねえか。
เป็นไงกันบ้างครับกับสุดยอดทีมโนอาคุณผู้ชมครับแหมค่อนข้างจะทุเรศกันเลยทีเดียวนะคือเขารัดใส่เราไม่ได้แต่เรารัดใส่เขาได้นะครับนี่แหละความแฟร์ <laughs> เนี่ยจุดอ่อนของทีมนี้สำหรับผมนะอันนี้คือของผมของ ไอ ดี ผมที่ผมลองไปเล่นดูนะผมยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างบางนะครับคือผมก็ไม่รู้ผมจัดไม่ดีหรือเปล่าแต่อันนี้คือผมจัดแบบที่ผมถนัดนะ เออ Z ability ผมก็ balance ได้แบบว่าก็คือผมว่าผมก็ balance ดีมากแล้วนะครับนี่มีเซนไค buff ให้ด้วยนะ equipment ผมก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกที่ผมทำอ่ะ ก็คือมีเนี่ย defense มี damage strike damage กัดฟ้าครับ max เลือดก็มีให้นะครับอ่ะเพิ่ม regen แรงขึ้นก็มีนะฟื้นคีโลอันนี้ผมก็ใส่มาผมว่าผมก็ใส่มาดีแล้วนะ ของเบจิโต้บลูผมก็ไม่ธรรมดานะครับอ่ะเซนไค buff ก็มีนะ Z ability ก็ balance ได้ดีนะครับ เห็นไหม ผมว่าก็ balance ดีมากแล้วนะ เดี๋ยวนะผมใส่ครบหรือเปล่าขอนับก่อน เพื่อความชัวร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมก็หก Z ability เซนไค buff equipment เบจิโต้ผมยังดีนะผมทำไว้ผมยังรู้สึกว่ามันบางเลยไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะ อืมเนี่ยผมก็ผมก็ เอ๊ะผมว่าผมก็ทำมาดีแล้วนะไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกมันบางจริงๆนะแล้วก็เวลาไปเจอกับทีมแบบ line up เดียวกันเลยแบบเป๊ะเลยนะแต่ว่าดาวเขาเยอะกว่าสักหน่อยหนึ่งอะสักดาวสองดาวผมก็รู้สึกว่าผมเสียเปรียบแล้วนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าครับนี่คือจุดเสียนะแล้วก็จะมีช่องว่างนะครับในการโดน Rising Rush อยู่ยังมีนะครับเบจิโต้บลูเนี่ยโดนรัดได้ครับ อ่ะโกฟีก็ยังโดนได้ครับถ้าเกิดศัตรูเขาช่ำชองในการกดจริงๆเนี่ยเราโดนได้นะครับเออถ้าเขาใช้รัดแล้วฆ่าสักตัวหนึ่งได้เนี่ยก็เปอร์เซ็นต์แพ้ก็เพิ่มแล้วนะครับ เออจุดเสียก็มีนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีช่องว่างเลยนะไอทีมนี้เออสงสัยผมต้องไปหัดเล่นให้มันช่ำซะหน่อยแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะครับว่าโกคูฟิเซอร์ณตอนนี้ถ้าใครที่มีก็ลองไปหาจัดทีมดูไม่จำเป็นต้องเป็นทีมแบบผมก็ได้นะครับลองดูครับความสามารถหลังจากที่มันปรับเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็เก่งพอสมควรเลยครับเก่งแบบเก่งเลยแหละนะฮะก็ลองดูครับคุณผู้ชมครับเผื่อใครชอบทีมที่มันแบบว่าไม่อยากโดนรัดอะไรแบบผมก็ลองลองดูได้ครับเนี่ยคุณผู้ชมจะติดใจนะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็มาเลยแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเจอกัน